โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ ทำการทดลองแจ้งการอัปเดตนะครับผ่านคลิปวิดีโอนะครับ สำหรับ LabSmart ในครั้งนี้ เราจะมีการอัปเดต หลักๆทั้งหมด สาม ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ เราเพิ่มปุ่มสำหรับการอ่านบัตรประชาชนนะครับ ข้อนี้คือมีข้อดีคือ การ fill in ข้อมูลบัตรประชาชนจะตรง ช่องข้อมูลในระบบทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมถึงวันเกิด ตามบัตรประชาชน จะใส่ได้ถูกต้องนะครับ โดยระบบจะบันทึกเป็นปีคริสตศักราชนะครับผม เรื่องที่สอง เป็นการพิมพ์ เพิ่มการพิมพ์แบบฟอร์มเปล่า ของ lab ที่เราสั่งตรวจนะครับ ฟอร์มนี้จะพิมพ์ แต่ยังไม่มีผล lab นะครับ ข้อสาม เพิ่มรายงานย้อนหลังนะครับ ประวัติการตรวจของคนไข้นะครับ หลังจากนี้ต่อไปเราจะมาไล่ให้ดู ตามเมนูต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปที่การเพิ่ม การอ่านบัตรประชาชนก่อนนะครับ หลังจากที่เราเข้าระบบล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ที่เมนู Master นะครับ แล้วก็เข้ามาที่เมนูรายชื่อคนไข้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ส่วนมากจะเอาไว้แก้ไข นะครับ ชื่อที่พิมพ์อาจจะตกตก ผิดพลาดไปบ้างนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่นะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ในที่นี้ได้นะครับ แล้วตอนและหน้านี้เราก็สามารถที่จะเพิ่ม คนไข้รายชื่อใหม่ได้เช่นกันครับ เรากดปุ่ม New นะครับ หน้าจอข้อมูล คนไข้ใหม่ที่เราจะเพิ่มเนี่ย ผมได้เพิ่มปุ่มสีเขียวขึ้นมาคือปุ่มอ่านบัตรประชาชนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เสียบบัตรนะครับ ตอนนี้คือเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยต่ออยู่กับ เครื่องอ่านบัตรสมาร์ทการ์ดแล้วนะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบบัตรประชาชนเข้าไปนะครับ จะมีเสียงนะครับว่าเครื่องเนี่ยสามารถ อ่านบัตรได้นะครับ เราก็กดปุ่มอ่านบัตรประชาชนนะครับ เครื่องก็จะทำการดึงข้อมูลขึ้นมานะครับ กดปุ่ม รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ข้อมูล ได้ fill in เข้าไปในแบบฟอร์มแล้วเนี่ยจะมีเสียงปี๊ดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถที่จะ เพิ่มเติมช่องเบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับ หรือในกรณีที่เป็นคนต่างชาติเราก็ใส่เลขที่หนังสือเดินทางนะครับ แล้วเราก็บันทึกข้อมูลได้ตามปกตินะครับ นี่คือหน้าจอ แรกนะครับที่มีปุ่มอ่านบัตรประชาชนนะครับ หน้าจอที่สองที่มีปุ่มอ่านบัตรประชาชนคือเมนู Daily นะครับ แล้วก็ใบสร้างใบสั่งตรวจนะครับ ที่หน้านี้เนี่ย ปกติเราจะ สร้างใบสั่งตรวจใบใหม่ใช่ไหมครับ กดปุ่ม New นะครับ หน้านี้ก็จะมีให้เราเลือกคนไข้นะครับ กรณีที่เป็นคนไข้คนใหม่นะครับ เราก็กดปุ่มเพิ่มใช่ไหมครับ เราก็มีปุ่มอ่านบัตรประชาชนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับ ข้อมูลจะถูกดึงขึ้นมาและกรอกลงแบบฟอร์มเรียบร้อยนะครับ วันเกิดถูกต้องนะครับ บันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ แต่กรณีนี้ผมจะออกไปนะครับ แล้วเราก็ทำตามปกตินะครับ สมมุติว่าผมจะเลือก ใช้เป็นคนไข้คนเดิมนะครับ เลือกนายสมชายนะครับ เพิ่มรายการสั่งตรวจนะครับ ผมจะลองเพิ่มหมู่เลือดดูนะครับ อย่างเดียวก่อนกดบันทึกนะครับ ใส่ เป็นมาเองนะครับ กดบันทึกข้อมูล อ๋อกดออโต้สร้างเลขที่อัตโนมัตินะครับ บันทึกเอกสาร จะได้เอกสาร ลำดับต่อมานะครับหมายเลขนี้นะครับ ตรวจหมู่เลือดนะครับ โอเค ลำดับถัดมาก็คือเราจะพิมพ์ฟอร์มเปล่านะครับ ใบที่เราเพิ่งสร้างเข้ามาคือนายสมชายใบนี้นะครับ ผมจะลองพิมพ์ใบเปล่าให้ดูนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มใหม่นะครับ ปุ่มพิมพ์กด จะมีให้เลือกสองหมวดสอง สองชุดนะครับ ชุดบนนะครับ จะไม่มี test parameter นะครับ ชุดที่สอง จะมีชื่อชุดตรวจและพารามิเตอร์ของมันนะครับ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ นี่คือชื่อชุดตรวจนะครับ แล้วก็มีพารามิเตอร์ของชุดตรวจนี้นะครับ เป็นแบบฟอร์มเปล่านะครับ แล้วก็จะมี ผู้ user ที่ทำการสร้างเอกสารใบนี้นะครับ เราสามารถพิมพ์ได้เลย กดปุ่มพิมพ์นะครับ อันนี้เลือกปรินเตอร์ให้ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ผมจะปิดหน้าจอนี้ไปนะครับ ข้อสองคือการพิมพ์แบบฟอร์มเปล่า ก็เป็นแบบที่กล่าวไปสักครู่นะครับ ลำดับต่อมาคือการเพิ่มรายงานตัวใหม่นะครับ รายงานประวัติการตรวจคนไข้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองบันทึกผลของเบอร์ สิบห้า นี้ก่อนนะครับ ตามปกตินะครับ อันนี้ไม่ใส่นะครับ แล้วเราจะไปดูรายงานกันนะครับ อนุมัติใบนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเบอร์ลำดับที่ สิบห้า นะครับ เราก็สามารถมาพิมพ์ผลที่หน้านี้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีรายชื่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดให้ดูรายงานประวัติการตรวจของคนไข้นะครับ คือเมนู Report แล้วก็มาที่รายการรายงานประวัติการตรวจของคนไข้นะครับ คลิกเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ให้เราระบุวันที่นะครับ ผมเอาเป็นวันที่ สิบสอง คือวันที่ปัจจุบันที่ทำคลิปนี้นะครับ กดดึงข้อมูลนะครับ จะมีชื่อคนไข้ขึ้นมาคือนายสมชายนะครับ กดคลิกนะครับ มันก็จะแสดงว่าตรวจอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งครั้งนะครับ คือใบเบอร์ สิบห้า นะครับ เราสามารถกดพิมพ์ตรงนี้ได้เลย โอเคนะครับ นี่คือรายงานประวัติย้อนหลังของคนไข้นายสมชายนะครับ ประมาณนี้ครับผม ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายงานอัปเดตของโปรแกรมระบบ LabSmart นะครับ ติดตามการข่าวสารนะครับ ได้ช่องทาง YouTube แล้วก็ทาง ไลน์ โอ เอ นะครับผม ขอบพระคุณมากครับ